สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการ Biz Buddy โดยธนาคารกรุงเทพนะคะ เป็นรายการใหม่ค่ะที่จะมาช่วยให้คุณผู้ชมนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการนะคะ เอส เอ็ม อี ขนาดกลางขนาดเล็ก หรือแม้กระทั่งใครที่สนใจอยากจะเริ่มต้นธุรกิจนะคะ ให้ประสบความสำเร็จในยุคปี สองพันยี่สิบสอง มาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะเป็นเพื่อนที่จะคอยช่วยนะคะ เป็นเสมือนบัดดี้ค่ะ คอยที่จะมาให้ข้อแนะนำนะคะ คำปรึกษาหรือแม้กระทั่งรายละเอียดต่างๆที่ผู้ประกอบการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะคะ ต้องการข้อมูลต่างๆ เพื่อที่จะให้ธุรกิจนั้นสามารถเติบโตไปได้นะคะ โดยหัวข้อในวันนี้นะคะ เป็น อี พี สอง ของเราค่ะ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อนะคะหรือแม้กระทั่งหลายๆคนก็จะบอกว่าเป็นเรื่องของเงินทุนล่ะ ในการเริ่มต้นธุรกิจนะคะ สภาพคล่องเป็นสิ่งสำคัญค่ะ แต่บางครั้งบางทีนะคะ หลายๆคนเพิ่งเริ่มต้นธุรกิจอาจจะไม่มีเครดิตกับธนาคารนะคะ ทำให้การขอกู้อาจจะเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะลำบาก แต่ก็ไม่ยากจนเกินไปนะคะ ดังนั้นวันนี้ค่ะ เราก็เลยจะมาขอคำแนะนำนะคะ จากทางด้านของผู้ที่เคยให้คำปรึกษานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการตลาดช่องทางการขายนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องราวของการที่จะเริ่มต้นสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นเถ้าแก่ใหม่เนี่ยนะคะ มาพูดคุยกับเรา นั่นก็คือทางด้านของเจ้าของเพจเถ้าแก่ใหม่ ดอทคอม เพื่อนคู่คิดธุรกิจ เอส เอ็ม อี และนักลงทุนค่ะ คุณเกียรติรัตน์จินดามณีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนครับ
ค่ะ คุณเกียรติรัตน์คะ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ มองเห็นภาพนะคะ ของการที่จะต้องสร้างช่องทางรายได้ต่างๆ และบางคนก็คิดว่าเนี่ยในเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจล่ะ เป็นโอกาสหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยให้เราสามารถสร้างรายได้ หรือแม้กระทั่งเติบโตไปกับธุรกิจที่เรามีไอเดียใหม่ๆ อยากจะไปสร้างกันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ
ครับ
บางคนลุ่มๆดอนๆนะคะ บางคนอยากจะสร้างธุรกิจใหม่เพราะเห็นโอกาสเอื้อ บางคนอาจจะลุ่มๆดอนๆนะคะ
อือฮึ
เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาก็ลำบากเหลือเกินนะคะ แต่ไม่สามารถที่จะเข้าถึงสินเชื่อได้
ครับ
ปัญหาเหล่านี้เนี่ยเราพบเจอบ่อยไหมคะ
ก็คงต้องบอกว่าบ่อยเนาะนะครับ เพราะว่าเอาเข้าจริงๆผมมองมองเป็นสองมิตินะคุณคุณแพน
ค่ะ
มิติที่หนึ่งก็คือคนที่เริ่มต้นทำธุรกิจแน่นอนฮะปัญหาเรื่องของปัจจัยทางด้านเรื่องของการเงิน ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งในเรื่องของการการการที่จะทำธุรกิจนะ แต่เอาเข้าจริงๆนะเราอย่ามองว่าเป็นมิติว่าไอ้เงินมันคือทุกสิ่งทุกอย่างในการที่เริ่มต้นทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะครับ ในมิติของของคนเริ่มต้นเนี่ยอ่ะตั้งไว้ก่อนนะครับ แต่ในมิติของคนที่ทำธุรกิจมาแล้ว ก็คงต้องบอกว่าในช่วงปีสองปีเนี้ยที่เราอยู่ในช่วงของโควิดเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเหนื่อยนะนะครับภาครัฐเองเขาก็มีในส่วนของที่เงินสนับสนุนในมิติต่างๆเข้ามาแต่แต่ก็คงเรียนตามตรงเนาะนะครับว่ามันก็อาจจะไม่มีทั่วถึงอาจจะมีตกหล่นอะไรไปบ้างนะครับ
ค่ะ
แน่นอนนะปัญหาเหล่านี้ครับทำให้เรื่องของตัวสภาพคล่องของคนที่ทำธุรกิจเองเนี่ยมันก็เริ่มจะลดลงถ้าเราลองย้อนนับกลับไปสักมาช่วงต้นปีสองพันยี่สิบ
ค่ะ
นะช่วงช่วงนั้นเนี่ยถ้าเราสังเกตนะในมิติของการช่วยเหลือกันนะครับในกลุ่มคนชั้นกลางนะกลุ่มคนชั้นกลางที่พอจะมีรายได้ช่วงนั้นเราก็จะเห็นในเรื่องของตู้ปันสุขนะตู้ปันสุขที่ออกมานะมันมันกำลังสื่อถึงอะไรในมิติของธุรกิจนะครับแน่นอนแหละส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของตัวการมีน้ำใจที่ช่วยเหลือแบ่งปันกันนะครับก็กลุ่มคนชั้นกลางนะกลุ่มคนที่อยู่แบบด้านบนก็มีทำตู้ปันสุขอะไรกันก็มาแบ่งปันกันนะครับเริ่มมีแต่สังเกตไหมครับพอเข้าระลอกที่สองระลอกที่สามสิ่งที่เกิดขึ้นคือตู้ปันสุขมันมันเริ่มหายไป
ค่ะ
ไม่ใช่ความความความมีน้ำใจมันจะลดลงนะมันไม่ใช่นะฮะกลายเป็นว่าในส่วนของมิติของคนชั้นกลางหรือคนที่มีรายได้ระดับกลางนะครับผู้ประกอบการอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่เขามีจะจุนเจือช่วยเหลือกันเนี่ยมันเริ่มลดลงแล้วเขาเริ่มต้องกลับมาดูตัวเขาเองแล้วแล้วเขาจะทำให้ธุรกิจเขาอยู่รอดได้ยังไงรอบที่หนึ่งเนี่ยผมว่าพอมีเวในการที่จะจะฟื้นตัวแล้วก็ช่วยเหลือกันพอรอบที่สองรอบที่สามเนี่ยมันเริ่มเข้าเนื้อเริ่มเข้าเนื้อครับเพราะว่าเอาเข้าที่จริงธุรกิจลักษณะที่เป็น
ค่ะ ค่ะ อืม
เอส เอ็ม อี ยืนระยะอยู่ได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เงินทุนเนี่ยสักประมาณแปด หกถึงแปดเดือนเนี่ยถึงถึงจะ คือรูปแบบที่อาจจะยังไม่มีรายได้อะไรมากมายนะมันถึงจะรันต่อไปได้นะครับแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยเริ่มเหนื่อยเริ่มหนักแหละนะครับก็กลายเป็นว่าคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือสภาพคล่อง เริ่มขาดก็อาจจะมีมิติในเรื่องของการที่จะเอาละ
ค่ะ
ดูในเรื่องของทรัพย์สินอะไรที่มันพอจะออกมานะครับแปลงเป็นทุนได้บ้างนะครับเช่นบางคนก็ทำธุรกิจมาสักระยะหนึ่งเริ่มมีทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นรถนะเป็นบ้านอะไรต่างๆก็อาจจะเทิร์นไปเป็นตัวเงินทุนเพื่อมาหล่อเลี้ยงนะครับเพื่อจะมารันธุรกิจนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าในบางธุรกิจเองเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเป็นในมิติที่เป็นเกี่ยวกับเกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวต่างๆเหล่านี้เนี่ยหลายธุรกิจนะก็ต้องต้องปิดตัวเลยนะเพราะว่ามันเข้าไปไม่ไหวนะไปไม่ไหวเกี่ยวเนื่องมาทั้งในเรื่องของพวกร้านอาหารที่เป็นเชนใหญ่ๆนะเชนใหญ่ๆก็ก็ลำบากนะก็ลำบากนะรูปแบบของการทำธุรกิจก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนกันไปครับผม
ค่ะ ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ต้องยอมรับว่าเริ่มต้นแรก ๆ คนพอมีกำลังก็ช่วยเหลือกันนะคะ
อือฮึ
แต่พอผ่านไป
ใช่ครับ
ผ่านไปเราก็เริ่มขาดสภาพคล่องมากยิ่งขึ้น คนที่เคยช่วยเหลือก็ดูเหมือนจะช็อตเหมือนกันนะคะว่าอย่างงั้นก็ได้ใช่ไหมคะ
อือฮึ ช็อตเหมือนกันครับอืม
คือกำลังที่จะช่วยเนี่ย ก็เลยต้องเอากลับมาดูแลตัวเองก่อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยปัญหาเรื่องของเครดิตเนี่ยสำคัญมาก ๆ ในกรณีนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าหากว่าเราไปประเมินนะคะ คนที่ขาดเครดิตหรือว่าสภาพคล่องเนี่ย
อือฮึ
การต่อยอดธุรกิจหรือว่าความอยู่รอดนั้น เขาก็อยู่ได้อย่างลำบากมากยิ่งขึ้นด้วยใช่ไหมคะคุณเกียรติรัตน์คะ
ถูกต้องครับก็คงต้องใช้ว่าลักษณะของการประคองตัวเนาะนะครับ
ค่ะ
คราวนี้เราก็ถอยกลับมานิดนึงมาคุยกันเรื่องของตัวตัวคำว่าเครดิตนะก่อนก่อนจะไปต่อเรื่องของของเงินทุนเมื่อกี้ผมพูดถึงสภาพที่เกิดขึ้นนะครับทีนี้เราพูดถึงตัวเครดิตเครดิตคืออะไร
ค่ะ
ถ้าในมิติของเครดิตมันก็คือความน่าเชื่อถือของเราถูกไหมฮะในการที่จะไปทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ไม่เฉพาะเรื่องของเงินนะครับเครดิตหมายถึงว่าความน่าเชื่อถือของตัวเราเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะ
ค่ะ
ทำให้ตัวเองมีเครดิต สิ่งที่เราเองจะต้องทำก็คือว่าทำให้ตัวเราเนี่ยมีความน่าเชื่อถือนะครับ กรณีที่เรายกตัวอย่างง่ายๆนะเท่านี้เราเราอยากจะทำธุรกิจหรือทำธุรกิจอยู่แล้ว อยากจะเข้าถึงสถาบันการเงินหรืออยากจะมีเงินเข้ามาเพิ่มสิ่งที่เกิดขึ้นคือต้องย้อนกลับมาถามครับว่าวันนี้ถ้าเราเป็นคนที่ให้เงินกู้นะครับหรือในการที่ให้เงินอะไรต่างๆเราจะพิจารณาการให้เงินของคนเหล่านั้นที่มากู้เราหรือมาหยิบยืมเราเนี่ยยังไง
ค่ะ
สมมุติวันนี้ผมอยากจะหยิบยืมเงินเพื่อนเนี่ยเพื่อนจะให้เงินผมเนี่ยเขาก็ต้องดูอะไรครับก็ต้องดูว่าเออผมนี่มีความน่าเชื่อถือไหม
ค่ะ อา สนิทกันมากแค่ไหน
ติดต่อ หนึ่งสนิทกันมากแค่ไหนสองเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
โอกาสในการจะได้เงินคืนมีหรือเปล่านะครับโอกาสในการได้เงินคืนเขาดูเรื่องอะไรบ้างครับก็ดูครับเรื่องของตัวหน้าที่การงานของเราเป็นยังไงถูกไหมฮะถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนวันนี้ถ้าสมมติท่านอยากจะทำธุรกิจนะหรือทำธุรกิจอยู่บ้างแล้วอาชีพท่านทำอาชีพอะไรรายรายได้รายได้เท่าไหร่นะครับบริษัทของท่านมีความมั่นคงมากน้อยขนาดไหนนะครับเหล่านี้ครับเป็นปัจจัยเบื้องต้นเนาะที่พินิจพิจารณาก่อนว่าเฮ้ยเราไปหยิบยืมใครเขาจะพิจารณาเรื่องรายใจเขาใจเราเนาะนะครับเพราะถ้าเรามีหน้าที่การงานเป็นหลักแหล่งนะครับมีรายได้ที่มั่นคงนะครับคราวนี้ประเด็นประเด็นพอสมมุติว่าเราไปคุยกับพวกสถาบันการเงินที่จะให้กู้อะไรต่างๆนอกจากดูเรื่องของความสามารถในเรื่องของการที่จะเราชำระคืนแล้วนะครับเขาดูอะไรอีกครับก็ดูในเรื่องของสถานะทางด้านการเงิน
อา ค่ะ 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 อา ค่ะ
รายรับรายจ่ายเราเป็นยังไงอันนี้สำคัญนะนะครับรายรับรายจ่ายเรื่องของตัว statement นะครับและ key point สำคัญนะฮะก็คือเรื่องของประวัติในเรื่องของการชำระหนี้อันนี้สำคัญนะครับบางคนก็คิดว่าเออเฮ้ยประวัติการชำระหนี้มันคืออะไรนะครับถ้าเรามองแค่มิติถ้าเป็นพวกอสังหาหรือลักษณะของที่เป็นอสังหาที่พอจับได้เช่นพวกรถพ่วง
ค่ะ ค่ะ
พวกบ้านอะไรต่างๆเราอาจจะเอ้ยผ่อนตามระยะเวลาที่ถูกต้องนะครับแต่มันยังมีสินค้าบางอย่างที่เรารู้สึกว่าถ้าเราเราทำผิดพลาดไปเนี่ยมันมีผลนะครับกับเรื่องของสถานะทางด้านการเงินเช่นผมยกตัวอย่างนี้คุณไปผ่อนชำระอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้ามือถือโทรศัพท์อะไรต่างๆแล้วคุณขาดการจ่ายคุณการคุณการชำระแค่หลักพันสองพันเนี่ยมันมีผลกระทบครับกับในเรื่องของการเวลาที่คุณจะไปขอเงินกู้ในมูลค่าที่มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะทั้งหมดนี้ครับมันก็จะถูกเทิร์นไปอยู่ในระบบของตัวกลางที่เขาเรียกว่าตัวเครดิตบูโรนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีสถานะบอกว่าเฮ้ยคุณอาจจะจะมีการชำระไม่ตรงงวดอะไรต่างๆมันจะมีผลในเรื่องของการพินิจพิจารณาในเรื่องของการที่จะให้เงินก้อนใหญ่ต่างๆที่ว่ามานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังเป็นสิ่งที่ต้องระวังด้วยครับก็จะเป็นความน่าเชื่อถือของของตัวเรา
ค่ะ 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 ก็คือเหมือนตัวเครดิตบูโรเนี่ยจะเป็นการรวบรวมประวัติการชำระเงินของลูกหนี้นะคะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าคุณจะไปขอกู้ผ่อนจ่ายที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ
ครับ
มันจะรวบรวมเอาไว้ที่นี่
ครับ
ถ้าหากว่าขาดงวดหนึ่งก็ยังพอที่จะผ่อนผันได้ คือเขาก็จะมาเรียกเก็บแหละ แต่ถ้าหากว่าขาดต่อเนื่องนะคะ ในระยะเวลา สาม เดือนขึ้นไปเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีผลกระทบต่อเครดิตของท่านด้วยนะคะ
ต้องครับถูกครับ
ดังนั้นก็เลยเป็นปัจจัยที่จะนำมาใช้ในการพิจารณา พอเรารู้ขั้นตอนต่างๆเหล่านี้เราตรวจสอบแล้ว เรารู้แล้วว่าเครดิตคืออะไรเนี่ยนะคะ เราจะสามารถทำยังไงล่ะคะ ให้กับผู้ที่ เป็นสถาบันการเงินนะคะ เขาปล่อยกู้กับเรา
อือฮึ
เรามีวิธีการแนวทางยังไงในการแนะนำให้กับผู้ที่อยากจะสร้างเครดิต
ครับ
หรือว่าตัวตนที่น่าเชื่อถือให้กับภาคของธนาคารบ้างอะค่ะ
โอเค อ่า ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ ก็คือว่าเราเรามอง
ค่ะ
มอง มองว่าในส่วนของสถาบันการเงินเป็นคนที่ให้กู้ แล้วเรา เรานึกถึงตัวเราว่าเราจะให้กู้เนี่ย พินิจพิจารณาอะไรบ้างนะครับ อย่างที่บอกก็ความสามารถทางด้านการเงินนะครับ แล้วก็สถานะในเรื่องของ
ค่ะ
อ่า สถานะ สถานะในเรื่องของทางด้านการเงินเนาะนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับ การที่เราจะไปกู้ ไปกู้กับธนาคารหรือติดต่อสถาบันการเงินเนี่ย เราก็ต้องดูก่อนนะครับว่าสถาบันการเงินนั้นเนี่ยเขามีนโยบายอะไรยังไงนะครับ
ค่ะ
เขาให้กู้เท่าไหร่ วงเงินกู้เท่าไหร่นะครับ แต่ที่สำคัญจริงๆเนี่ยจะไปกู้สถาบันการเงินการเงินไหนนะ เราก็ควรจะเป็นมิตรกับสถาบันการเงินนั้นครับ ยังไงนะ
ค่ะ
คือเราก็ควรจะมี เขาเรียกว่าการที่ไปเปิดบัญชีไว้กับธนาคารนั้นๆนะครับ แล้วมีการทำตัว statement นะครับ คำว่าทำ statement คือมีการนั่งมีการโอนเงินเข้าไปในบัญชีต่างๆนะครับ มีการถอนเงินเป็นหลักของตัวเงินที่เดินบัญชีต่างๆนะครับ ในแต่ละวันในแต่ละเดือนนะครับ เหล่านี้ครับ มันก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการพินิจพิจารณานะกับฝั่งของของธนาคารเอง เพราะเขาก็เห็นว่าเฮ้ยเราเองเนี่ยมีความเคลื่อนไหวนะครับ ในเรื่องของตัวบัญชีนะครับ หลายคนครับอาจจะพูดประเด็นนะ จริงๆผมก็เข้าใจนะ
ค่ะ
มักจะตั้งคำถามว่า ทางธนาคารเองหรือสถาบันการเงินเองเนี่ยเขาก็จะให้เงินนะครับ หรือว่าให้ร่มตอนที่ฝนไม่ตก แต่ตอนฝนตกเนี่ยตอนเราเดือดร้อนเนี่ย
อา
เราจะไปกู้เนี่ยแบงก์ก็ไม่ให้กู้นะ
ดูยากเหลือเกิน
คือมัน ใช่ มันก็กู้ยากเหลือเกินจริงๆมันก็ต้องต้องต้องคิดถึงใจเขาใจเราเนาะนะครับ
ค่ะ
คือตอนสภาวะที่เราเราเดือดร้อนเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราไปหาเพื่อน แล้วเพื่อนเห็นเราเดือดร้อนเนี่ย เขาก็ต้องพินิจพิจารณาว่าเงินในกระเป๋าเขาเนี่ยถ้าให้ไปแล้วจะได้คืนไหมครับ
ค่ะ
วันทางหนึ่งที่ดีที่สุดแล้วความเห็นผมนะ แล้วผมเองก็พยายามทำอยู่ก็คือว่า จังหวะที่เราดีเนาะนะครับ
ค่ะ
สถาบันการให้ให้ร่มมา เราเก็บร่มไว้สิครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ปฏิเสธ เออ สมมติเขามีลักษณะของโครงการอะไรก็แล้วแต่มา
คือ
เราลองรับไปก่อน ลองเข้าไปร่วมโครงการนั้นก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วนะเราก็ค่อยๆเดินไป ถึงวันหนึ่งเราเดือดร้อน เขาก็เห็นแล้วแหละ เฮ้ย เราเป็นเพื่อนเขานะ จังหวะที่เขาเดือดร้อน หรือจังหวะเขามีโปรเจกต์อะไรดีๆมาเนี่ย เราไปร่วมกับเขา แต่วันที่เราเดือดร้อนเนี่ย เราไปพูดคุยกับแบงก์ ไปพูดคุยกับทางสถาบันการเงิน เขาก็ยินดีนะ
ค่ะ
ยินดี แต่การที่เราไม่ ไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์อะไรเลยนะครับ ไม่เคยเข้าร่วมโครงการ ไม่เคย บัตรเครดิตก็ไม่เคยใช้นะครับ กิจกรรมโน่นนี่นั่นของแบงก์ไม่เคยเลยนะครับ อันนี้ก็ลำบากก็จะว่าไม่ได้ ก็จะว่าไม่ได้ว่าทางทางแบงก์ก็เขาให้กู้ยากมันมันมันก็เป็นเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่เราเองก็ต้องพินิจพิจารณาครับ นอกเหนือจากนั้นเองเนาะ เวลาเราไปกู้แบงก์ทางทางสถาบันการเงินโดยส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากการที่พิจารณาหลักฐานเบื้องต้นแล้วนะครับ ประเด็นสำคัญเลยวงเงินที่เราจะกู้กู้เท่าไหร่
ค่ะ
แหล่งวงเงินที่เราจะกู้เนี่ยกู้เท่าไหร่ถ้าโดยโดยเฉลี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นของกลุ่มมนุษย์เงินเดือนก็สักประมาณ ห้าถึงสิบ เท่าของเงินเดือนนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของที่เป็นตัวธุรกิจก็อาจจะมากกว่านั้นนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของตัววงเงินนะครับแต่สิ่งที่เป็นสาระสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่คงต้องมีก็คือในเรื่องของตัวพวกหลักทรัพย์ค้ำประกันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านรถนะครับที่ดินหรือแม้กระทั่งบุคคลต่างๆเหล่านี้ครับแน่นอนนะในในหมวดของเวลาเราเราเข้าไปติดต่อเรื่องพวกนี้ทำเรื่องพวกนี้ ถ้าเป็นมูลค่าสูงเนี่ยหลักทรัพย์ค้ำประกันมันก็สูงมันก็จำเป็นต้องมีเพราะว่าอะไรครับก็ลองคิดดูนะถ้าสมมติว่าเขาให้เรากู้มานะครับมาทำอะไรก็แล้วแต่ทำในเรื่องของธุรกิจ อันนึงก็มันก็มีความเสี่ยงว่ามันน่าจะได้เงินคืนนะครับแต่ถ้าไม่ได้เงินคืนทางแบงก์หรือทางธนาคารเขาจะได้อะไรคืนหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่เขาต้องคิดนะครับเพราะฉะนั้นเราเองก็คงต้องเตรียมหาหลักทรัพย์ค้ำประกันไว้ด้วยนะครับกับมูลค่าของเงินที่เราจะกู้ครับ
ค่ะ
in case in case ที่เราจะต้องทำเพิ่มนะครับในกรณีที่เราทำเป็นของตัวธุรกิจนะครับนอกเหนือจากทางแบงก์เขาพินิจพิจารณาแล้วสิ่งเองสิ่งหนึ่งเองที่เราจำเป็นต้องทำก็คือแผนธุรกิจของเราครับคุณแผน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อันนี้สำคัญเลยเพื่อที่จะให้ธนาคารเขาได้เห็นใช่ไหมคะ?
อืมต้องทำแผน ใช่ใช่ครับคือแบงก์เนี่ยเขาเขาก็จะพิจารณาความสามารถในเรื่องที่เราเนี่ยจะคืนเขาได้มากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ในมิติของทางด้านตัวแผนธุรกิจก็คือเป็นความสามารถว่าเราจะสามารถทำรายได้ได้มากน้อยขนาดไหนถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำแล้วนอกเหนือจากสิ่งที่เราเตรียมมามาทั้งหมดแล้วนะครับทำแผนธุรกิจไปไปคุยกับแบงก์ด้วยนะครับก็ทำให้มันเรียบร้อยทั้งในเรื่องของแผนทางด้านเรื่องของการตลาดนะครับว่าเป็นยังไงคุณวางแผนการตลาดไว้ยังไงนะครับทั้งในเรื่องของตัวออฟไลน์ออนไลน์นะครับแผนในด้านทางด้านเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
operation นะครับ operation ยังไงนะครับแผนในเรื่องของบุคลากรต่างๆและที่สำคัญก็คือแผนทางด้านทางด้านเรื่องของการเงินนะครับคุณมามีการวางแผนทางด้านเรื่องของการเงินเป็นยังไงนะครับผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับพวก อาร์ โอ ไอ นะครับจุดคุ้มทุนอะไรต่างๆเหล่านี้ฮะเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำนะครับแม้มันจะดูเหมือนว่าเฮ้ยมันมันมันเป็น ข้อมูลที่มัน forecast หรือเปล่านะครับแต่นี่คือสิ่งที่ผมว่าคนทำธุรกิจเองเนี่ย
ค่ะ
จำเป็นต้องมีและจำเป็นต้องทำนะครับนอกเหนือจากการที่เราทำแผนธุรกิจไว้เพื่อไปขอกู้ทางสถาบันการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่แผนธุรกิจมันเป็นเหมือน
ค่ะ
roadmap ในการทำธุรกิจของเราเองคือถ้าวันนี้เราทำธุรกิจแบบไม่มีแผน ไม่มีแนวทางเลยว่าอีกหนึ่งปีข้างหน้าเป็นยังไงนะครับอีกสามปีห้าปีข้างหน้าเป็นยังไงไม่มีแผนการอะไรเลยแบบลุยถั่วไปเรื่อยๆเราไปคุยกับใครก็คุยแบบลมๆนะครับไป
ค่ะ อืม
ขอกู้แบงก์
<chuckles>
แบงก์ก็คงไม่พินิจพิจารณาให้นะครับเพราะทำแผนธุรกิจนะครับไป
ค่ะ
support ในเรื่องของการ ที่จะยื่นกู้นะครับถ้าท่านทำมาแล้วถ้าท่านทำธุรกิจมาแล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องต้องดูต่อนะครับ
ค่ะ
ก็คือในเรื่องของตัวบัญชี เออท่านก็คงต้องทำในส่วนของที่เป็นตัวบัญชีด้วยนะครับบัญชีเนี่ยคงต้องเป็นบัญชีเล่มเดียว
ค่ะ
นะครับอดีตมันอาจจะเป็นเล่มสองเล่มก็ว่าไปนะครับพยายามทำทุกอย่างให้เป็นบัญชีเล่มเดียวเข้าทุกอย่างให้มันเป็นระบบนะพอทำเป็นระบบเนี่ยมันก็จะลิงก์กันหมดแหละนะครับทั้งความน่าเชื่อถือของตัวเราเองนะครับแบงก์เขาก็จะเห็นในเรื่องของตัวรายรับรายจ่ายรายได้นะครับกำไรกำไรต่างๆที่ที่เรามีในปีในแต่ละเดือนในแต่ละปีต่างๆเหล่านี้ครับเป็นเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำนะครับเพื่อ
ค่ะ
support ในการจะไปยื่นกู้ครับ
ค่ะ ในกรณีที่เราได้เงินหรือว่าวงเงินที่เขาอนุมัติมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นเราจะสามารถที่จะรักษาเครดิตหรือแม้กระทั่งสร้างสัมพันธ์ที่ดีต่อธนาคารต่อได้ยังไงบ้างคะ เรามีคำแนะนำพิเศษไหมคะ
ครับ เอาง่ายๆครับคุณคุณแพนครับถ้าสมมติเนี่ยผมยืมเงินคุณแพนมาครับแล้ว
อือฮึ ค่ะ
เราเราจะเป็นเพื่อนกันไปยาวๆนั่นหมายความว่าถ้าผม
อา
commit คุณแพนว่าผมจะคืนคุณแพนเดือนละพันผมยกตัวอย่างนะแล้วผมคืน
ค่ะ
คุณแพนก็ยังเชื่อถือผมใช่ไหมฮะ
อะฮะ
ครับแต่ถ้า
จ่ายให้ตรง
ใช่จ่ายให้ตรงแต่ถ้าผมไม่คืนโอ้โหคุณแพนก็ไม่อยากจะทวงน้องกลัวเสียเพื่อนเหมือนกันครับในมิติของสถาบันทางด้านการเงินถ้าเราอยากจะรักษาสายสัมพันธ์แล้วก็มีโอกาสนะลูกค้าชั้นดีของธนาคารไม่ใช่ว่าลูกค้าที่คืนหมดนะแต่ลูกค้าที่มีการทยอยจ่ายตามสัญญา
<chuckles> ค่ะ อะฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามสัญญาเช่นเดือนละพันขอบคุณก็จ่ายเดือนละพันก็จ่ายไปทุกเดือนแค่นี้
ค่ะ
นะครับนี่คือสิ่งที่เราเราสร้างปฏิสัมพันธ์ด้วยกันได้นะครับเอาผมพูดต่อนิดนึงแล้วกันนะครับคุณแพนกรณีที่เราเราเราอยากจะ
ค่ะ
ยังไม่อยากจะกู้แบงค์นะครับหรือว่าพยายามจะสร้างเครดิตให้กับตัวเองนะเอาเข้าจริงๆเนี่ยทางภาครัฐเองเขาก็มีในส่วนของที่เป็นสถาบันการเงินหรือหน่วยงานนะครับที่จะสามารถพิสูจในเรื่องของเครดิตหรือความน่าเชื่อถือของเราด้วยได้นะครับเช่นยกตัวอย่างวันนี้ครับเราเป็นผู้ประกอบการรายใหม่นะผู้ประกอบการรายใหม่อยากจะทำธุรกิจหรือทำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับมันมีโครงการของหลายๆหน่วยงานเช่นนะครับเราไปดูถ้าเป็นของมหาลัยต่างๆครับมันก็จะมี
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
งบประมาณนะครับจากจากกระทรวงวิทย์หรือกระทรวงพาณิชย์อะไรต่างๆก็แล้วแต่มันจะมีศูนย์บ่มเพาะครับศูนย์บ่มเพาะธุรกิจของแต่ละมหาลัยนะนะครับลองไปดูครับในมหาลัยใกล้ๆเนี่ยมันจะมีศูนย์บ่มเพาะธุรกิจนะครับเขาเรียกว่า
ค่ะ
ยู บี ไอ นะเท่าเท่าที่ผมพอรู้จักแล้วก็มีโอกาสเข้าไปเป็นที่ปรึกษาให้กับ สอง สาม สอง สาม มหาลัยนะครับเราเข้าเข้าไปกับหน่วยงานนี้ครับแม้เขาจะยังไม่ได้สนับสนุนเรื่องของเงินทุนนะครับ
ค่ะ
แต่การที่เราเข้าไปบ่มเพาะเราเข้าไปทำอะไรครับเข้าไปทำแผนธุรกิจเข้าไปทำเรื่องของตัว product เข้าไปพัฒนาเรื่องของตัว product อะไรต่างๆนะครับถ้าเราได้ดีนะครับทำ product ได้ดีมีแนวทางในการที่จะไปต่อยอดนะครับทางหน่วยงานที่เป็นลักษณะของตัวมหาลัยต่างๆเหล่านี้ครับเขาจะ support เรานะครับ เฮ้ยมันจะมีเงินทุนจากทางภาครัฐมาเอาเงินทุนก้อนนี้คุณเอาไปพัฒนาตัว product ตัวตัว product ได้นะครับมีดอกเบี้ยไม่แพงมากนักไม่สูงจนเกินไปนะครับเงินทุนก้อนนี้คุณเอาไปทำเรื่องของการตลาดได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ลองไปดูในหน่วยงานนะครับที่เป็นทางมหาลัยนะครับนอกเหนือจากนั้นนะกรณีที่อยากได้ทุน แต่ยังไม่อยากจะจะเข้าสถาบันการเงิน
ค่ะ
มันมีโครงการของทางภาครัฐนะ เช่นลักษณะของที่เป็นตัว เอ็น ไอ เอ ศูนย์นวัตกรรมแห่งชาติเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
ก็จะมีในโหมดของการที่เราจะเข้าไปมีนวัตกรรมใหม่ๆ
ค่ะ
อยากทำนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ ไปพูดไปคุยได้เสนอตัวโครงการของเรานะครับ
ค่ะ
มันอาจจะเริ่มจากศูนย์ก็ได้นะครับ เป็น just แค่ไอเดียก็ได้นะครับ แล้วถ้าโครงการเราผ่านเนี่ย เขาก็จะมีลักษณะของตัวเงินทุนให้นะครับ แม้ไม่ต้องจะแม้แม้ว่ามันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็เป็นประมาณ เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า นะครับ
ค่ะ
เราเนี่ยออก ยี่สิบห้า นะครับ ภาครัฐสนับสนุนประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็โครงการไปนำเสนอนะครับ เราก็ได้เงินทุนมาในการที่จะไปทำ Product ของเราไปพัฒนาตัว Process อะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถทำได้ นอกเหนือจากนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของโครงการของตัว ไอ แท็บ นะ ไอ แท็บ เองก็มีโครงการพัฒนาเรื่องของแพลตฟอร์มนะครับ หรือถ้าทางด้านเทคโนโลยี
ค่ะ
เราก็อาจจะไปติดต่อทางด้าน เดป้า เดป้า ก็มีพวกที่เป็นคูปอง voucher คูปองในการจะให้เราใช้ตัวพวกแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มต่างๆ หรือการพัฒนานะครับ เหล่านี้ครับเป็นการที่เราสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้กรณีที่เรายังไม่อยากจะกู้แบงค์นะครับ และถ้าเราผ่านโครงการเหล่านี้ครับ ผ่านโครงการเหล่านี้นะ
ค่ะ
สมมติยกตัวอย่างผม นำโปรเจกต์อันนึงไปนำเสนอผ่านทางด้าน เอ็น ไอ เอ ยกตัวอย่างนะครับ แล้วได้ตัว Product ออกมานะครับ
ค่ะ
แน่นอนครับ เราเอา Product เหล่านี้ครับ เอาแผนธุรกิจอันนี้ครับ เอา Certify จากโครงการต่างๆเหล่านี้ครับ ไปคุยกับแบงก์ แบงก์ก็มีความเชื่อถือเรามากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
มากกว่าเราเป็น someone เราไม่รู้เป็นใคร แต่เราบอกว่า Product ของเราเนี่ย เราผ่านจาก เอ็น ไอ เอ นะครับ ว่ามีโอกาสในการที่เติบโตสูง ตอนนี้เรามีแผนในการที่จะขยายธุรกิจนะ ทำสเกลธุรกิจเพิ่มขึ้นแล้ว
ค่ะ
ขอกู้เท่านี้ งั้นโอกาสในการที่จะกู้ผ่านเนี่ย มันก็มีเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ
อา นะคะ คือเหมือนกับว่าเราไม่ต้องสร้างตัวตนที่ คืออย่างลำดับเมื่อสักครู่นี้ที่คุณเกียรติรัตน์แนะนำมานะคะ ในกรณีของผู้ที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจ
ครับ
แต่ว่าอาจจะยังไม่เคยมีตัวตนมาก่อนนะคะ แต่อยากจะสร้างเครดิตที่ดีไปขอกู้ธนาคารนะคะ
อือฮึ
ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะมีตัวตนที่ชัดเจนนะคะ มีเครดิตที่ติดกันเนื่องมาเลย ก็ไปเข้าโครงการภาครัฐกันก่อน เริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการนะคะ
ครับ
เริ่มต้นได้รับการสนับสนุน หลังจากนี้เนี่ยการต่อยอดในฝากฝั่งของเงินทุนที่จะได้มาจากทางด้านของสถาบันการเงินก็จะยิ่งง่ายขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าสนใจเลยนะคะ
ต้อง
สำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะคะ ที่ณปัจจุบันเนี่ยในการเริ่มต้นปีใหม่ปีเสือ สองพันยี่สิบสอง นี้อยากจะมีธุรกิจ